นะมองด้วยพอเนอะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายด้วยพี่น้อง
มันจะมาฮักบ่
มื้อนี้เฮาก็สิมากินสมคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเสื้อตัวนี้คือเอ็นเดียวพอเนอะปาหนึ่งอ่ะ
มาเด้อพี่น้องกินส้มมะขามน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มะขามมักสมอพี่น้อง
ชมมะขามชมหมักสมอพี่น้อง
เอาถือผ้า
โอ้ย
คักๆแล้วก็
ขาดเลยพี่น้อง
คุยเจียว
ใส่อันหยังก็
ว่าจะ
ผักกะแยง
บ่แม่น
<laughs> ผักกะแยงก็ปีว่าหัวจังไข่ว่าซั่นเอ้ย
เอาเป็นหมากไปชิเลยได้พี่น้อง
เนยกับเอ็นแล้ว
มังน้ำหวาน
นี่
แม่นต่อบ่ได้
แมนแมน
กินแล้วหน้าหวานแน่นี่
เออมักน้ำหวานนะซั่นอยากสุกหม้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำน้ำหวาน
กินน้ำน้ำหวานนะพี่น้อง
อืม อืม
กินได้ได้กินบ่ได้นายมัน
เบิ่งแน่พี่น้องบ่าวตายกินบรรลุคิดอะไรนี่นะมันอยู่ผสมบ่ บ่พลาดบ่
บ่ผ่าดอกมีแต่หวานในนี่นะ
แจวกับแจวเขาเอง
พาแม่มาก็
ก๊อปปี้บ่ผ่าดอกมีแต่หวานในนี่นะ
อันนี้อ๋อ
หวานจนหมดจะขึ้นเลย อย่าหายแน่ไม่ก็ได้
หมุดงามมาจากมาได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหวานโพด เนาะอันนี้
อืมมานั่งไหม
น่ะหมดเริ่มมาแล้วเนี่ยนะ
อืม
ปลาง่วน้อยสิกินเสืออะไรพอเนยไปไหม
หวานจนหมดขึ้นวันนี้
มั่วยังมากินสึก
คือโบราณเป็นว่าหวานจนหมดขึ้น เขินไปเนาะ เขินไปเนาะ ตากล้องเอาดีๆเด้อตากล้องนะเด้อ
อะ
FC บ่ตายกระถามมาพี่น้องเอ้ยน้องนัดเบนบอกหักบ่ตายจักเดียวมีแต่บ่ตายบอกหักน้องนัดว่า
บ่บอกกะหักคือเก่านั่นแหละ เนาะ FC
ลูกไก่พญาพญาจับไก่
บ่บอกกะหักคือเก่าเลยเนาะ
เรียนเงินเพิ่นไปซื้อโลบ่
จังไดก็หักเกินร้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พาไปกิน
อืม เขินเด้อพี่น้องเอ้ย
หมูแดงที่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูแสดงหมูแดงเลยกะ
มาดูแล้วคำบ่ตายบ่ไปหมูแดงบ่นี้ดอก
พวกสมอยจะทุกอย่างอันนั้นปะ
มา
คนเลยเด้อ
หนังน้ำหวาน
แซ่บผักขนาด
แก้วกับซีมือบ่ตายเองพี่น้อง
อดีตหักใต้ต้นมะขอ
บ่ได้แม่นอดีตได้พี่น้องปัจจุบันได้พี่น้อง เพิ่นว่าอดีตแล้วบ่แม่น
ก็มีเลยนะ
สีดาพอเด้อ
แซ่บนะ
ขอหน้า
กรอบๆเลยได้พี่น้อง ทีนี้กรอบ
เพลงนั้นมีแต่อดีตหากกสมอพี่น้องเอ้ยอันนี้ผัดบาวใต้ผัดก้มหมักข้อ
มาตายแต่งกันเองได้นะ
ปัจจุบันหักต้นมาข้อ อืม
เอามาขอหน้าดูถึงเนยก็เกลือมันแม่กินน้ำเด้อเนย
พี่น้องยังยินเสียงหยำคุโกะพี่น้อง กรอบคักเลย
แมน
กินกับแจ่วปลาแดกหวานๆแซ่บๆ
ไอ้ก้อยคือแซ่บแต่มัน ปลาแดก
ฝีมือบรรลุกเมิดบ่แม่นฝีมือบรรณาการนะพี่น้อง
เป็นจังไดที่มือบ่ได้ก็มื่นเห็ดนี่
แซ่บ
หวานหวาน
อืม
แซ่บ หวานแซ่บอหลี
แปดคนนี่มีแต่บัตรอันนะเบิดบ่นี่
แม่น
คุยกับคักเลยพี่น้อง
เมื่อวานเนี่ยเราก็เกี่ยวพอเขา
เดียว
หมดมือเลย
อืม
สาดขาดพี่น้องเลย เอาพวกเอา
อืม
เนี่ยจอยเมื่อแล้ว
เนี่ยจอยเมื่อแล้ว
เอาร้านเพิ่นเมื่อแล้ว
อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ยคุยคัก
อันนี้ งี่เง่าแบบว่าเพิ่นบ่สบายเด้พี่น้องเพิ่นเป็นไข้ เพิ่นยังบ่ไข้แน่ได้ แต่ว่าลิ้นอยู่เหมือน ยังกินยาอยู่ นางก็เลยยังสอ
อืม ป้า หาโทรศัพท์
<laughs> โอ้ตายแล้วซับพี่น้องเลย
ยกหาพี่น้อง แต่แท้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่โอ้ย
โอน
ก็ได้ แปลว่าเพิ่นหวานหรือเพิ่นลืมพี่น้องเลย
แม่น
คนเฮาอยากหวานแล้วอยากลืมน่ะได้
ลืมก็ลืมแต่โทรศัพท์ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลืมขี้ฮอดได้พี่น้องเอ้ย
กินส้มก็หวานหวานพี่น้องเอ้ย
อืม
บอกกินฮอดตลอดหน่อยคนละลายคืนเลยเนาะพี่น้อง
ก็บ่บอกก็บ่ฮู้ได้พี่น้อง
แม่
อืม
บ่บอกก็บ่ฮู้
คันเราบ่บอกตลอดก็บ่ฮู้เด้
เวลาที่เจ้ามัดแล้วอยู่บ่มัน
บ่แล้ว
บ่แล้ว
ว้าว
อาจจะบ่มัดจอย
พอก็ปีคาเวียพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะสี่คน
ก็ปีบ่คาเวียก็ปีก็สิมาอยู่
เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเพิ่น
บอกกะลายเติบไหม
หลายของเขาเก็บเบิดมือเนาะ
สองแถว พอนุ่นทาน
มันสิคน ให้พี่ยกตัวไทยอะ
เอาทีละหน่อยเอามันจะบ่ได้ยุ่ง
อืม
ตัวนั้นมันบ่ค่อยหลบเนาะมันบ่
ลมลมลม
อุ้ยคือกันนั่นแหละน้ำมี
มีน้ำเยอะ
แห้งเตะกว่าทั้งร่องน้ำเลย
มันเบิ้ลคันเนี่ยมันหลบ
อ๋อ จังมุ้งเขาเอาลงนี่ฮะ
ต้องเราทายลงหน่อยนะ ไปดีเด้อ เปิดรถ
น้องตาลอันนะพี่น้อง
เปลี่ยนมือกล้องพี่น้อง
พอก็ปีอิ่มแล้วเนาะ
กินสมแล้วจังหน่อยเขาก็ลงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าพี่น้องเขาเจ้าก็เริ่มสิลงเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่ บ่แม่นคนบ้านก๊อปปี้มีแต่บ้านดงควง
บ่ตายก็สิลงไปหมัดเขาคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนจะหน่อยแรงๆไปสิได้ค้นอีก
แม่นล่ะ
คันบ่ค้นก็ย้านพายุมาพี่น้องเอ้ย
พายุมานี่ยากเด้เนาะ
แม่น
อืม
มีแต่พ่ออาเนยเนาะพี่น้องบ่ย้าน
เอาเนยเอ้ย
พายุ พ่ออาเนยนี่บ่ย้านพายุเพิ่นว่าลงทุนมาหลายแล้ว
อืม
บ่เชื่อไผเลยเรา
<laughs> เอาขึ้นบ่ได้เด้เนาะพี่ ป้าหาสงสัยเด็กเขาเปิดตู้เพิ่นว่าซั่น
หมดมื้อหมดเว็นวัน
อืม
เพราะว่าเราตัดเอาได้ก๊อปปี้นะบ่ได้เกี่ยวเอานะ
เออเฉพาะได้ยินเสียงเลื่อยโตน้ำบ่ตัดน่ะ
แม่น
อืม
ตัดเป็นพรหรือว่าตัดเป็นยาย
เพิ่น
ยาย
เสียงจัก
เกี่ยวข้าวหยกใหม่ได้อพี่น้องใส่เครื่องเลย
เสียงจักตัดหญ้าตัดเอาเลย
หักอันนั้นได้ หักขี้โง่บัดมัดนั่นเท่านั้น
แม่นละ
มันยากเนาะ
อันนี้ก็มัดยากนะเนี่ย
มันยาก
เขาต้องตัดต่ำๆกันว่าจังซั่น
แม่นแหละ
ตัดสูงแล้ว
ตัดสูงมันแฮงก็มัดยากกว่าตัดสูง
ตัดสูงแล้วมันฉะไปโพด
เอาหน้าแล้งบ่ตายตัดเอาบ่ลื่นเอาได้
ตัดเอานำ
ตัดน้ำเกี่ยวน้ำ
แม่นเพราะว่าแถวบ้านเขาบ่ได้อันน่ะเขาบ่ได้มัด
เขาฮุบไปเลย
ฮุบไปเลยโลด
ฮุบขึ้นรถไถแล้วก็ปั่นเลย
แม่น
อ้าวเขาคือบ่มัด
บ่อยู่บ้านบ่ต้องมัดเขาบอก คันมัดแล้วมันสิยาก
รถพวกปั่นเขาเขาก็บ่ให้มัดอีก
อืม
อืม
คันมัดแล้วมันสิยากบางทีคันมัดคำ คนเฮามัดใหญ่ใช่ไหมยังบ่ได้ใหญ่เนาะ
อืม
มัดใหญ่ๆใหญ่ๆบาดนี้ไปหยัดเข้าหัวผาดได้หยัดเข้าแห้งหยัดเข้าหลายโพด
ก็แค่เนาะ
หัวผาดเพิ่นหยัดเข้าหยัดเข้ายัดแล้วมันบ่ไหวหั้นนะแล้วมันแค้นแค้นเอาแค้นเอาแล้วเพิ่นว่าบ่ให้มัดก็ได้
แม่น อันนี้เขาแสดงว่าเขาคะแนนน่ะเขาบ่อยากไล่ขี้ล้านแน่เนาะ
อืม
แม่นแหละ เขาให้ฮุบน่ะเนาะอันนี้ปกติเขาอันนี้เขาไล่ขี้ล้านเนาะ
ไล่แล้ว
อืม
อันนี้สมมุติว่าเขามัดเบิดแล้วมันเขี่ยเขาก็ไล่เป็นขี้ล้าน
แม่น
อันนี้บ้านบ่ตายเพิ่น บ่ให้มัดเลยฮุบกันเลยโลดพี่น้อง
แบบได้รู้กว่ากัน
ฮุบขึ้นเลยโลด
ซูสีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ก็ได้ซื้อต่อคือเก่า <laughs> อันนั้นบ่ได้ซื้อต่อ
แม่น
แม่นหั้นแหละ
หักเฮาว่าอยากโตสิรูปกว่าก็โตมัดซื้อต่อเพิ่นมันสิรูปกว่า
อืมซื้อ
หนึ่งมากอะ
เพราะ
แบบนั้น
หนึ่งมากอะซ่า
แม่น
ซ่าเพอเฮาต้องเฮามัดแล้วเฮาก็ยังได้ค้นอีก
แม่นแล้วนะ
อันนั้นเฮามาฮุบใส่ฮุบใส่โลดขึ้นไป
รถไถไปเฮี้ยงๆฮุบใส่ฮุบใส่เลย
แม่น ฮุบทีมใส่ใส่มาฮอดเฮาก็เจือนลงโลด
แม่นแหละเนาะอันนี้บัดยังสิอันน่ะอยู่ทิ่มลงเทื่อละมัดอีกอันนี้ ยากอีก
ง่ายอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ กะว่าเกี่ยวเบิดข้าวสุกนี่หลายเติบบ่บ่าวต่าย
โอ้หลายเติบ
จะคือแสงตา
โอ้ย
มัดเจ้ามัดจักคนก็
สาม
สามคน
ขออเนยแล้วกับบ่าวต่ายแล้วกับบ่าวต้า
หากคนบ่ทันละคนขาคนบาทเดียว
บ่าวต้านเพิ่นก็โสดได้มาเขาก็เป็น
นี่
ผู้ใด
บ่าวตานโสดได้อพี่น้องเอ้ย
สนใจก็เอาไปพิจารณาได้
เอาโลดนะ
เฮ็ดหน้าได้ แต่เบ็ดมันนะ
เพิ่นเก่งนะพี่น้องเอ้ยบ่าวตานนะ
ขี้ข้านบ่มี มีแต่ลุ
เกี่ยวข้าวมัดข้าวเพิ่นถนัดเพิ่นได้เบิด
บ่มีการยิงกับตัวเหมือนกัน
<laughs>
อืม
สิเบิดได้เลยพี่น้อง
เบิดพี่น้องเอ้ย
มาแจ่วบ่ต้องคเหมือนแซ่บ ปลาแดกบ่แม่นมาแต่บ้านเจ้าหัวจังนี่นะ
น่าจะฮึกอ่ะ
มันกระตุกไง
ปลาแดกแม่บ่าวต่ายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยก็เอิ้นหยังปลาร้า
ปลาร้า
อยู่ลาวเฮาปลาแดก
อันเว้าน่าเกลียดเนาะ
<laughs>
ปลาแดกว่าซั่นแดกลงไปว่าซั่น
แม่นแหละ
อันนี้คือความจริงเลยพี่น้องเอ้ย
คันตำนี่เขาบ่ใส่ปลาร้าปลาแดกนี่บ่ให้ก๊อปปี้กินก็ช่าง
แม่น
ว้าบ่าวต่ายเพิ่นหยำคำบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
แจ่วก็จะเมิดพี่น้อง
แจ่วเบิด ป้าโธ่
หวานค่ะขนาดหวานตาเหลว
ว้าพี่น้อง
ตาหวานเลย
ก๊อปปี้เนี่ยหาหมูแดงสิไล่ให้อยู่ได้อนี่พี่น้องเอ้ย หมูแดงก็หลายผู้หมูแดงหมูดำ
แดงมาขึ้นมาเลย
พี่น้องคลิปนี้ก็เสริมมาพาพัวเลยเนาะพี่น้องบ่าวต่ายเราจะได้ลาคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวต่ายจะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง